แม่บัว หญิงชราวัย 64 ปี ใช้ชีวิตในบ้านไม้หลังเล็กที่ต่างจังหวัด เธอขายผักตามตลาด และเก็บไข่ไก่ส่งขายทุกเช้า เพื่อส่งลูกชายคนเดียวไปเรียนจนจบปริญญา แล้ววันนี้เป็นวันเกิดของธันวา ลูกชายที่เธอไม่ได้เจอมาหลายเดือน เธอใส่เสื้อเชิ้ตสีซีดที่ดีที่สุดในตู้ กับผ้าถุงลายดอกที่ซักจนสีจาง เธอขึ้นรถทัวร์สายแรกตอนตี 4 ถือหม้อแกงเผ็ดใส่ถุงผ้าลายดอก นั่งริมหน้าต่างตลอดทาง 6 ชั่วโมงครึ่ง เพื่อไปเจอลูก ระหว่างทาง เธอหยิบกระเป๋าสตางค์เก่าๆออกมา มีรูปธันวาในชุดรับปริญญาอยู่ในนั้น เธอยิ้มบางๆ แล้วพูดกับรูปเบาๆ แม่บอกแล้ว ลูกต้องได้ดี ต้องไปสูงกว่าแม่ พอถึงกรุงเทพ เธอลงรถแล้วโทรหาธันวาทันที เสียงดีใจสั่น ลูก แม่ถึงแล้ว มาเจอกันที่ไหนดี แต่ธันวากำลังนั่งอยู่ในร้านอาหารหรูใจกลางเมือง กับภรรยา พิมพ์ ที่เป็นลูกเจ้าของโรงแรมชื่อดัง และหัวหน้ากับลูกค้าสำคัญ ตอนแม่บัวโทรมา พิมพ์เห็นเงาของหญิงชราในผ้าถุงผ่านกระจกร้าน เธอชะงัก แล้วกระซิบกับธันวาเสียงเร่งรีบ คุณ ให้แม่รอข้างนอกเถอะ เดี๋ยวหัวหน้าเห็น เขาจะคิดว่าเราเป็นคนบ้านนอก ธันวาเหลียวมองรอบร้าน เต็มไปด้วยคนใส่สูทราคาแพง หัวหน้ากำลังหัวเราะเสียงดังที่โต๊ะข้างๆ ลูกค้ากำลังคุยเรื่องธุรกิจ เขากลืนน้ำลาย แล้วพูดกับแม่ทางโทรศัพท์เสียงเบาๆ แม่ ไว้ผมพาไปกินร้านอื่นนะครับ ร้านนี้ผมมีลูกค้าเยอะ แม่บัวยืนนิ่งหน้าร้าน มองเห็นลูกชายผ่านกระจก เธอหัวเราะเสียงสั่น พยายามกลบเกลื่อน ไม่เป็นไรลูก แม่อิ่มแล้ว แม่กินข้าวบนรถมา เธอถอยออกไปช้าๆ มือยังถือหม้อแกงแน่น หันหลังเดินออกจากตึก ใต้ไฟนีออนสว่างไสวของย่านธุรกิจที่เธอไม่เคยได้มีโอกาสเหยียบเข้ามา เธอเดินหายไปในฝูงคน ก่อนจะหาที่นั่งเล็กๆ หน้าตึก รอเงียบๆ โดยไม่รู้ว่าชั่วโมงแล้วชั่วโมงผ่านไป จน 3 ทุ่ม จนธันวาออกจากร้าน แล้วเธอโทรไปอีกครั้ง เสียงยังแกล้งทำเป็นสดใส ลูก พอแล้วหรือยัง แม่รออยู่ตรงนี้เอง แต่วันรุ่งขึ้น มีโพสต์หนึ่งจากเพจรีวิวร้านอาหารชื่อดัง ปรากฏรูปเมื่อคืนของธันวา พร้อมแคปชั่นที่ทำให้เขาหยุดหายใจ อาหารอร่อย แต่บรรยากาศเกือบพัง เพราะมีคนแต่งตัวเหมือนหลงมาจากตลาด เพื่อนร่วมงานเข้ามาคอมเมนต์หัวเราะ คงญาติใครสักคนแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า หัวหน้ากดไลค์ และทุกคนในออฟฟิศเริ่มพูดคุยกันเรื่องนี้ รุ่งขึ้น ขณะทุกคนในบริษัทยังพูดถึงโพสต์เมื่อคืน เสียงหัวเราะของเพื่อนร่วมงานกลายเป็นเสียงที่เขาไม่มีวันลืม ธันวานั่งนิ่ง มือสั่น เขาจำเสียงแม่เมื่อคืนได้ เสียงที่แกล้งทำเป็นไม่เป็นไร แต่แทบจะสั่นอยู่ เขาเลื่อนดูโพสต์นั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เห็นคนแปลกหน้าหัวเราะกับภาพแม่ของเขา โดยไม่รู้ว่าเป็นใคร และในวินาทีนั้นเอง เขารู้ว่าไม่มีใครต้องดูถูกแม่เลย นอกจากตัวเขาเอง ตอนเที่ยง ธันวาลุกขึ้นยืนกลางห้องประชุมที่มีหัวหน้าและลูกค้าสำคัญอยู่ทั้งหมด ทุกคนหันมามองงงงวย เสียงของเขาดังก้องทั้งห้อง ผู้หญิงที่เมื่อคืนยืนหน้าร้านคือแม่ผมครับ ทุกคนเงียบสนิท คนที่คุณเรียกว่าบ้านนอก คือคนที่ขายผักตั้งแต่ตี 4เก็บไข่ไก่ทุกเช้า เพื่อส่งผมเรียนจนได้เข้าบริษัทนี้ เมื่อคืน แม่ผมไม่ได้อายใครเลยครับ มีแต่ผมนี่แหละที่อายตัวเอง อายเป็นลูกคนหนึ่งที่ลืมว่าใครเป็นคนทำให้เราได้มายืนตรงนี้ เขาวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ แล้วเดินออกจากห้องประชุม ท่ามกลางสายตาทุกคนที่ไม่กล้าพูดอะไร หัวหน้ามองตามไป ใบหน้าเต็มไปด้วยความอาย เย็นวันนั้นธันวาขับรถกลับบ้านไม้หลังเล็ก เห็นแม่บัวกำลังนั่งรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน เธอเงยหน้าขึ้น แล้วยิ้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลูกมากินข้าวสิ แม่ต้มแกงที่ลูกชอบไว้ ธันวามองโต๊ะไม้เล็กๆ ที่มีหม้อแกงเมื่อคืนวางอยู่ ก่อนน้ำตาไหลพราก ธันวาคุกเข่าลง กอดแม่แน่นจนตัวสั่น น้ำตาไหลไม่หยุด แม่ ลูกขอโทษ ลูกไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้นกับแม่เลย ลูกเป็นคนที่ห่วยแตกที่สุด แม่บัวยิ้มบางๆ ลูบหัวลูกเบาๆ ไม่เป็นไรลูก แม่ไม่เคยเสียใจ แม่แค่ดีใจที่ลูกยังจำบ้านนี้ได้ ในวันที่เรากลัวคนอื่นจะดูถูก อย่าลืมว่าคนที่เราเลือกปิดบัง อาจเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเราทั้งหมด เพราะบางครั้งคำว่าแม่แค่พูดออกมาต่อหน้าคนอื่นได้ ก็กล้าหาญที่สุดในชีวิตแล้ว ถ้าเรื่องนี้สัมผัสใจคุณ แชร์ต่อเพื่อเตือนใจคนที่เรารักมา ว่าภูมิใจในคนที่เลี้ยงเรามา ไม่ใช่เรื่องอาย